สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮามาฮอดเซสมูนแล้วเซครับเซคือมีขัวนั่นนี่นะ อยู่ทางหลังนี่มันจะมีขัวแต่ว่าขัวน้ำท่วมเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เราบ่ได้เห็นเห็นแต่ ไม้ เต็มอยู่ เพราะว่าไม้มันบ่สามารถไหลผ่านขัวได้มันก็เลยไปค้างในขัว ตอนนี้คือเราจะเข้าไปฝากเครื่องให้ลูกค้าอยู่เมืองนอง แต่ว่าบ่ฮู้เส้นทางมันสิเป็นส่ำมันสิมื่นส่ำใดมื้อนี้นะเพราะว่าฝนตกสองมื้อกับสามมื้อแล้วสองมื้อสองคืนสามมื้อสามคืนประมาณนี้แหละ มันก็ตกหลายมื้อแล้ว บรรยากาศก็ ฝนยังอยากตกอยู่ จากที่เป็นขัวมันก็เป็นวังน้ำบัดนี้นะ บ่สามารถแนมเห็นขัวได้แล้ว เดี๋ยวเราจะแปะรูปขัวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน คือตอนนี้เราบ่ได้ใช้อันไม้กันสั่นเพราะว่าฝนมันตกมาตลอดอะนะเราย้านโทรศัพท์เปียก ย้านไม้กันสั่นเปียกเลยบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา แต่ว่าจุดหมายของเรามื้อนี้คือเราอยากไปฝากเครื่องให้ลูกค้าอยู่เมืองนอง แต่ว่าเส้นทางน่าสิ น่าสิเปื้อนแฮง
โอ้ย โอ้ยเชื่อใหญ่เอ้ย เรื่องหน้าเชื่อ
จากที่ว่าขัวมันแล่นสบาย ตอนนี้คือต้องได้ใช้เรือ ใช้เรือแพเอา บรรยากาศมืดครึ้มคือเก่าน้ำมันขึ้นหลายทุกคน คือมันขึ้นมาแต่วานนี้ ขัวมันท่วมหม้องกลางนี่ทางเทิงแม่นไม้แต่ว่าหม้องกลางนี่มันจะมีขัวขัวข้าม แต่ว่า บ่เห็นขัวแล้วตอนนี้ นี่แหละทุกๆปีบ้านเรา Hieng จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ตลอด เพราะว่าแต่ละปีต้องน้ำท่วมขัวและบ่สามารถสัญจรไปมาได้ คันจำเป็นก็ต้องได้ใช้เรือ ใช้เรือแพ ตอนนี้ก็คนหลายอยู่ไผก็อยากข้ามไป มันยากทุกคน
อ่าตุ
ตอนนี้คือเราได้ขึ้นเรือที่เรียบร้อยแล้ว
ปลานี่คือสิได้
เราจะข้ามไป ภาคนั้นเราก็ต้องใช้เรือแพลำนี้แหละ และมันก็ช้าลงจากปกติที่ว่ามันมีขัวเราแล่นไปมามันง่าย
ปลานี่คือสิได้
แต่ว่าตอนนี้
หาตัวนี้
มันช้ากว่าปกติ แบบนี้มันจะเป็นทุกๆปี ถ้าว่าปีใดฝนตกไวก็จะได้ น้ำขึ้นไวมันก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้เวลาสิบสองโมงฝนมันหากะเซาตก แต่แต่ว่ายังสิตกอีกตอนแลงนั่นนะมันยังมีสิทธิ์จะตกอยู่ตามเบิ่งมันมืดมันครึ้มนั่นนะ มีแต่เราอยากฝากเครื่องให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบางคนก็จะก็พาจะได้เครื่อง และเราก็มีเครื่องของจำเป็นที่ว่าต้องได้เข้าเมืองอะนะ ก็เลยเข้าไปมัน คนหลายทุกคน เรือนี่มันหักน้ำหนักได้หลายอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีรถเจ็ดคันเทิงรถบ่ Hieng นี่มีมีรถอยู่เจ็ดคัน อะไรวะ ทางเทิงน่ะเห็นแต่ไม้ ไม้มันค้างอยู่ในครัว คันน้ำมันสิขึ้นแรงกว่านี้มันก็ ภูขึ้นมันไหลไหลง่ายอยู่ไม้แต่ว่าน้ำมันยังบ่ขึ้น คันปีกายนี้มันจะขึ้นหลายกว่านี้ ทางลุ่มนี่ชาวบ้านพากันใส่เบ็ดใส่มอง คันฝนเช้าตกมันก็เอาแบบนี้แหละ มีแต่เราจะเก็บภาพเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้เห็น บนนี้ก็คั่วขาดแล้วไปบนหนึ่งนี่ ห้วยสลิง น้ำมันหักกะลงทุกคน คือทางนะมันมืนมืนมืนตลอดเลยนะ โคตรยากเลย เบื้องทางยังเหลือแต่ข้างเดียว ข้างหนึ่งขาดรถใหญ่คือบ่สามารถไปได้แล้วตอนนี้ พายุมันตกหลายวันนั่นก็แบบนี้แหละ คือเราต้องได้ไปต่ออีกประมาณอยู่สิบห้ากิโล สิบสี่กิโลสิบห้ากิโลประมาณนี้แหละ เราต้องได้เดินต่อบ่ฮู้ว่าทางต่อไปมันสิเป็นจั่งใด สายลุยคนเดียว สภาพเส้นทางนะทุกคน บ่อยากอธิบายเลยความมันยากความมันมึนนั่น เพราะว่าน้ำ มันซึมเข้าดินตลอดมันตกหลายวัน สองสามวันแล้วมันก็สภาพนี้แหละ ตอนนี้คือเรามาได้ครึ่งทางแล้ว ยังบ่ฮู้อีกว่ามันสิยากส่ำใดต่อไปนั่น ลุยต่อ ฝนตกห่ำมันทุกคนตั้งแต่ขึ้นห้วยนั่นมาจนฮอด จนสิฮอดเมืองนอง เครื่องของก็เปียกเบิดตอนนี้นะ เบิ่งสภาพ <laughs> สภาพรถสภาพตีนบ่เป็นตาเลย ใครแต่ว่ามันก็บ่แห้งส่ำใดนะทุกคน มีแต่ยิบยับยิบยับยิบยับแต่ว่ามันก็เปียกเบิดนั่นนะเพราะว่ามันหลายกิโลเพื่อสิมาฮอด น้ำนั่นนี่มันก็ลงแล้ว ตะกี้คือมันท่วมครัวตัวนี้ทั่วครัวตัวนี้บ่ได้เห็นเลยเห็นบ่ห้อยน้ำนะยังเห็นอยู่ขี้มันนะติดตามครัว เฮาลุยต่ออีกบ่ฮอดหลักก็ฮอดเมืองนองแล้ว ฝนน่ะยังบ่เซาอยู่ทุกคนเบิ่งนะมืดครึ้ม สุดท้ายเฮามาต่อที่งานดองงานดองพี่น้อง เคยมาแต่บ้านเฮาแล้วก็ไปบ้านสะดิ ถ้าว่าคนลาวเขาเจ้าจะบ่จัดในช่วงเข้าพรรษาแต่ว่า คนชนเผ่าเขาเจ้าบ่ได้ติบ่ได้เลือกมื้อว่าจัดมื้อใด มื้อใดดีมื้อใดบ่ดีเขาเจ้าก็จัดเลยขอแต่ว่ามันทั้งสองฝ่าย ว่าง บ่คาเวียกแล้วเขาเจ้าก็จัดเลย ตัวนี้มันเป็นคือมันเป็นงานดองของชนเผ่า มังกรกับชนเผ่ามังกร แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกทั้งมื้อเลย คือหลังจากเราออกมาแต่เมืองนองฝนก็บ่ได้หยุดบ่ได้เซามันก็ตกมา แต่ก็เฮาก็มาที่ต่อที่งานดองเลย งานดองพี่น้องคันบ่มาก็บ่ได้เพราะว่าเฮาต้องอาศัยเพิ่นเพิ่นต้องอาศัยเฮานะทุกคน รถมันก็เปียกเบิดคนมาดองก็หลายอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือกำลังเฮ็ดกิน
บองเละได้อีกนะโจะ ทางกระจาเลยกี้ เวอร์ชัก
แต่ละคนก็เฮ็ดกินไปนำ หาก ไผก็เปียกเบิดเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้า แต่ว่าดองกำหนดคือกำหนดอะนะเฮาเลื่อนบ่ได้ ถ้าเลื่อนข้าวต้มกับข้าวนมข้าวต้มกับ ข้าวต้มกับกล้วยมันคือเละเบิด เฮาเลยจึงมามาให้แล้วฮีต คือเฮ็ดไปงานน้อยๆเป็นตามตามฮีตคองของชนเผ่ามังกรแหละ ตัวนี้แม่นตารางเฮือนเฮือนของเจ้าสาว เฮ็ดกินก็ยากทุกคนคือเราต้องได้ดังไฟดังไฟแล้วก็ต้องอันนั้นต้องมุงบ่ให้ ถึกฝนคันถึกฝนคือไฟมันบ่ลุก มันยากนะทุกคนก็แบบนี้แหละมีเราเราจะถ่ายแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้เบิ่ง เพราะว่าหลังจากที่เราไปฝากเครื่องแล้วเราเข้าเมืองนองเรียบร้อยออกมาแต่เมืองนองเราก็ต้องไปเบิ่งในงานดองอีก งานดองพี่น้อง มื้อนี้คือ Hieng มากับน้องสาวน้องสาวเรากินเหล้าแต่ว่า Hieng บ่ได้กินเหล้า หลายเดือนแล้ว ฝนก็บ่ได้หยุดบ่ได้เซาทุกคนคือตกตลอด
ยาวต้องกระเตล อ่าเบื่อรับเนี่ยเบื่อ ไม่รับเอาเลยเอาอยู่
กินกล้วยสุกก่อน มื้อนี้ไปเบิดมื้อทุกคน ตั้งแต่เช้านะ แต่เช้าจนค่ำ ขี่รถจนเมื่อย เกิดขี้ตมอยู่พากันลมทั่วทีปทั่วแดน ความมันมืดเนาะจนอธิบายบ่ได้ ตอนนี้คือเราสิได้กลับบ้านแล้วเวลาก็ค่อนข้างค่ำหกโมงแล้ว จากที่บ่มีน้ำมันแห้งกระแดงมันมื้อนี้มีน้ำจน บ่เห็นฮอดครัวบ่เห็นฮอดหยังแล้วทุกคน โหดร้ายอหลีน้ำนี่นะ คันไปมากะมันก็ยากแล้วซุมื้อนี้คันกลางคืนผัดบ่ไปแฮ่งไปบ่ได้เลยกลางคืนนี่ นอกจากที่ว่าเจ็บเป็นเพิ่นจึงสามารถข้ามให้ได้ ถ้าว่าเราอยากไปลิ้นหันนี่ซื่อเพิ่นก็บ่สามารถข้ามได้นะ บ่มีคนยามกลางคืน กลางคืนคือเราอดบ่ได้ไปไสแล้วกลางคืน จากที่ไวกลายเป็นช้า ก็บ่ติตัวนี้นะ เศร้าแฮงทุกคน ขี่รถมืดๆตากแดดตากฝนอยู่ แดดบ่มีดอกมีแต่ฝนฝนตกเบิดมื้อ
ก็จะแช่งเนาะ
พากันกลับแล้ว ลุยขี้ตมครับบ่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนลมนะ <laughs> ลม ลมตะเพิดตะพือ น้ำมันยังยังขึ้นอยู่น้ำนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคน บ๊ายบาย พบกันคลิปใหม่